สบายดีพี่น้อง ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mam TV รายการดูดีมีสไตล์กับสาวแหม่มเนาะ โดนๆมาเจอกันนะคะ ขอต้อนรับเข้ามาทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ Good morning ประเทศไทยประเทศลาว เปิดรายการด้วยเพลงมักบ่าวแก่ <laughs> อ่ะ รอหมู่กันเนาะ ทักทายทุกทุกท่านเนาะ มื้อนี้วันหยัง วันที่ 11 เนาะ มาแบบเซอร์ไพรส์ บ่ได้บอกผู้ใดเนาะ มาด้วยความคิดฮอดคิดถึง ตั้งท่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังบ่ฮอด <laughs> อ่ะ รอหมู่มาก่อนเนาะ ขออนุญาตเว้าจาภาษาอีสานบ้านเฮาเด้อ มื้อนี้วันที่ 11 เป็นวันศุกร์เนาะ นี่วันศุกร์ อ่ะ ก่อนจะเข้ารายการเนาะ หลายคนมาทักทายว่าบ่เห็นสาวแหม่มโดนแล้วคิดฮอดซั่น คิดฮอดคือกันเนาะ เดี๋ยวจะมาม้วนผมให้เบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวลดเสียงวิทยุน้อยหนึ่งเนาะ บ่ สาวแหม่ม อาจารย์แหม่มเอ้ย ว่าซั่น อีหยังล่ะ ว่าซั่น ทำผมให้เบิ่งแหน่ ว่าซั่น อ่ะ ทำผมง่ายๆเนาะ แบ่งครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทำข้างในนี้ก่อน รีดเส้นข้างในนี้ก่อนเนาะ ก็รายการดีเด่นสไตล์นี้หลายนานแล้วบ่ได้มาพ้อกันเนาะ วันนี้มีโอกาสก็เอาความสวยมาฝากค่ำๆแบบนี้นะ พิเศษ เห็นไหม นี่ ความสวยนี่ แบ่งกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขออภัยถ้าพี่น้องท่านผู้ชมแฟนคลับแหม่มเนาะ ว่าสาวแหม่มบ่ได้มาออกรายการโดนแล้ว ซั่นคิดฮอดคิดถึง เพราะว่าพี่น้องไทย พี่น้องลาวซั่น ได้เลย เอาความงามมาให้เบิ่ง เนี่ย เฮาก็เบิ่งแยงแว่น เฮาก็ม้วนแบบนี้ ผมแท้เด้อพี่น้อง ผมแท้เด้อ <laughs> หลายคนถามว่าผมปลอม บอกบ่ ผมแท้ ผมแท้ เห็นบ่ เฮาเฮ็ดไส้ข้างนอกทีหลัง อย่างที่เห็นนั่นแหละ รายการบ่ได้ออกมา 2-3 เดือนแล้วมั้ง สถานการณ์เป็นแบบนี้ แหม่มก็ยุ่งกับงานวัดเนาะ บัดนี้เสร็จภารกิจเรียบร้อย ก็มาออกมาหามากลับสู่หน้าจอคือเก่า งามบ่พี่น้อง เนี่ย วิธีทำผม เฮาเอาหวีนี้หวีก่อน แล้วตามมันมา แค่เนี้ย ผมเราก็สวยละ เห็นไหม ใช้หวีนี่ก็ได้ เอาหวีนี่ก็ได้ หวีหมายความว่าให้เส้นผมเขาทุกเส้นเนี่ย แล้วก็เราก็เอานี่หลังมา แล้วก็หวีมาตามเห็นไหม แล้วมันจะเรียบ นะ แต่โดยส่วนตัวเรามันชอบใช้หวีฟันปลาแบบนี้ มันกรอบดีหมดก็ เนี่ย หมายความว่าคันอยู่บ้านเป่าให้มันหมาดๆแล้วจังมารีดเนาะ แค่เนี้ยประมาณ5 นาทีก็สวยได้ละบ่จำเป็นต้อง หลายคนจะบ่ค่อยเห็นมันปล่อยผมนะพี่น้องเนาะ หลายคนคิดฮอดว่าซั่นคิดฮอดสาวแหม่มนั่นเอาคิดฮอดคือกัน คือมาเงียบแท้คำตอบอยู่ใน Facebook นี่ เห็นบ่ เฮานี่ตักนะพี่น้อง เนี่ย เพราะว่าช่วงโควิดแบบนี้จะไปร้านเสริมสวยก็ลำบาก เนี่ยหวีให้มันเรียบ แล้วก็หนีบตรงนี้แล้วเอาหวีนำทาง แล้วมันจะเรียบทุกเส้นเลย เห็นไหม แล้วมารวมกัน หวีคือช้าๆอย่ารีบ แล้วมันจะเนียนทุกเส้นเลยเนี่ย จะเอางามปานใดนี่แค่นี้ ให้ฟังเพลงเบาๆไป แล้วก็มาดูความงาม มาดูความงาม ว่าเขาทำผมแบบไหนเนาะ เขาทำผมแบบไหน ทีนี้ก็มารวมกันเนาะ มันใช้หวีตัวเนี้ยเพราะว่ามันเก็บอยู่ มันอุ้มอยู่ถ้าหวีแบบนี้มันจะอุ้มไม่อยู่เห็นไหม ถ้าตัวเนี้ยมันจะมีรูมเยอะ จับอย่างนี้เลยรวมเข้ามาหาเรา ด้วยความรักความปรารถนาดีจากชมรมคนรักผมเกล้า แบ่งปันความสวย เห็นไหมแล้วค่อยๆหวี เห็นไหม นี้ตรงปลายผมนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งแค่เนี้ย เราก็ไม่ต้องใช้หวี จับรวบเพื่อจะให้มันมนเข้ามา เห็นไหม เรียบร้อย อ่ะ เป็นไงพี่น้อง ทักทายกันดู บ่ได้เห็นกันโดนเติบแล้วเนาะ สบายดีบ่ ขอเว้าภาษาลาวเด้อมื้อนี้เด้อ เนื่องจากว่าเรามีสปอนเซอร์ เรามีสปอนเซอร์ที่เพิ่นมา มื้อนี้สาวแหม่มเนาะ งามด้วยอะไร สวัสดีจ้า งามด้วยแป้งดาราเด้อพี่น้องเด้อ ไก่จะงามเพราะขน คนก็ต้องงามเพราะแต่งเนาะ ถ้าขยันแต่งเนาะ แหม่มใช้แป้งเบอร์ 3 แป้งดารา แป้งตัวนี้เด้อ บอกได้เลยว่ากันน้ำ หลายคนใช้แล้วก็บอกต่อเนาะ ขอบใจหลาย แต่ขอโทษหลายๆ บ่ได้มาโอ้ลมในเฟซบุ๊กไลฟ์โชว์เนาะ เนื่องจากภารกิจหลายๆ อีหลี สปอนเซอร์ต้องขออภัยหลาย สาวแหม่มบ่ได้ทำงานเนาะ สนับสนุนรายการโดยแป้งดารากันน้ำเอาอยู่ค่ะ แป้งอันเดียวเอาอยู่นะ โอ้ เห็นดอกไม้แล้วขอถือดอกไม้ก่อนได้บ่ คันบ่มีดอกไม้นี่มันเหมือนขาดอะไรไปอย่าง <laughs> เออ โถอีพ่ออีแม่ เอาอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้แหละเนาะ อันเพิ่นบอกว่าอย่าเลยว่าซั่น โชว์ผมสวยๆ อะ วันนี้มาเทคนิค ให้เทคนิคการรีดผมนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าใครใส่ผมปลอม หวีมันจะไม่กินหรอก เพราะมันจะติดตรงหนังหัว อันนี้ผมจริงค่ะ โอเค แป้งดาราเนาะ กันน้ำ 50 UV และมีผสมเซรั่มบำรุงผิวหน้า ใช้แล้วหน้าจะใสเนาะเนี่ย ทาครั้งเดียวต่อวันพี่น้อง ทาครั้งเดียวต่อมื้อเด้อ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแป้งไม่กิน ทาแป้งเนี่ยมันไม่ติดหน้า มันไม่กินเลยเนาะ โทรมาหลังไมค์ได้นะคะ แล้วก็สบู่ วันนี้มีสบู่มาแนะนำเนาะ ก่อนจะไปถึงเสื้อผ้า ข้างหลังเตรียมไว้เลยเด้อพี่น้อง สิ้นมาจากปากเซเด้อพี่น้องเด้อ สิ้นมาจากปากเซ ปากเซอีหลี มาฮอดแล้ว ยังบ่มีเวลา จ่าว จ่าวแปลว่าประชาสัมพันธ์ ภาษาลาวเนาะ จ่าวแปลว่าอะไร ประชาสัมพันธ์เนาะ ก่อนสิไปหาสิ้นเสื้อผ้าต้องเอาหน้า เอาผมมาก่อน หน้าก็งามบัดนี้ ท่านใดที่ว่าหน้าไม่ค่อยเนียน สบู่กุหลาบนี่ ซอยได้เด้อพี่น้อง สบู่กุหลาบทองคำ ป้าติโท คือว่าเป็นแต่อยากใช้แท้หนูแหม่ม เอา ติดต่อมา เนี่ย สปอนเซอร์จ๋า ได้เวลาประกาศแล้วนะคะ นี่ ขนาดอยู่ อื้อหือ หอมบอกไม่ถูกอะ หอมเหมือนข้าวอ่อนพี่น้อง เหมือนข้าวอยู่ยอดนาอ่อนๆ น่ะ เนี่ย สบู่กุหลาบทองนะ เอาอยู่นะคะ ใครที่หน้าไม่ขาว หน้าไม่ใส หน้าหมองคล้ำ เป็นสิวเยอะ เป็นฝ้าเยอะ โปรดดูทางนี้ค่ะ กุหลาบดอกนี้ช่วยคุณได้ ดอกเดียวเอาอยู่ <laughs> ใครสนใจกิ้งกั้งมา มันก็เลยมาบอกกล่าวเล่าสิบให้ฟังเนาะ สปอนเซอร์ของเราวันนี้นะ แล้วอันหนึ่งไหนๆ ผมก็ได้แล้ว หน้าก็งามแล้ว บัดนี้สบู่ก็งามแล้ว บัดนี้ เรื่องปากเรื่องท้องเนาะ กาแฟพี่น้อง คนไหนที่เป็นมีเบาหวานไม่สามารถจะดื่มกาแฟที่มันมีผสมน้ำตาล กาแฟคอฟฟี่นี้เอาอยู่ค่ะ มีตั้งหลายอย่างสรรพคุณเนาะ นี่ ต้องขอบใจสปอนเซอร์เนาะ โปรดอย่าถามว่ากาแฟอะไร <laughs> ราคาเท่าไหร่นะคะ คุณจินดาติดต่อทางหลังไมค์นะจ๊ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไลฟ์สดของแหม่มเนี่ยมันไปทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นสกุลเงินไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะขายสกุล US นะคะ คุณพี่ขานะคะ กาแฟใครที่มีปัญหา กินดื่มกาแฟน้ำตาลก็บ่ได้ คาเฟอีนบ่ได้ ต้องมาดูกาแฟตัวนี้ ในกล่องนี้มีทั้งหมด 10 ซอง 10 วันนะพี่น้องเด้อ เอวกิ้วก็แล้วกันเนาะ เนี่ย คิวคอฟฟี่เนาะ ส่งตรงมาจากประเทศไทย เนี่ย ที่ผ่านมานะคะ ก็มีแป้งดาราโปรโมชั่นด้วย ใครที่สั่งในช่วงโควิดแบบนี้ สี่ตลับใช้ได้ 1 ปี ตลับหนึ่ง 3 เดือน ไม่ได้โจ๊กกิ้งนะ ตลับหนึ่งอยู่ได้ถึง 3 เดือน เพราะทาแตะๆๆ แล้วก็ลูบลง แล้วก็ครั้งเดียวไม่ต้องไปซับ สมมุติเราซื้อแป้งมาราคาไม่กี่บาท เอามาแปะ เข้าน้ำก็แปะ ซับๆๆๆ อันนี้แตะครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดวัน เผลอๆ ไปทำงานมาเหนื่อยไม่ต้องล้างหน้าเลยนะ นอนทั้งใบหน้าแบบนั้นล่ะ no problem นะพี่น้องนะ ฝากไว้เด้อสินค้าวันนี้สปอนเซอร์ของเฮา วันนี้พอมาถึงเรื่อง เพราะว่าต้องเว้าไวเด้ เพราะว่าโดนๆ มาเห็นกันเทื่อหนึ่ง 1 ชั่วโมงเท่านั้น เราสตาร์ทตั้งแต่กี่โมง 10 นาทีผ่านไปเนาะ ฝากแชร์ด้วยเด้อ ตามคำเรียกร้อง พี่น้องเพิ่นบอกว่าบ่ได้เห็นสาวแหม่มโดนแล้วคิดฮอดคิดถึง เอา คิดถึงคือกัน ก็เลยว่า เออ เอา 1 ชั่วโมง มาหน้ามาผมเสร็จปั๊บ